นี่ครับตลาดนี่ครับตลาดมาตลาดครับมันยังครับนี่
คนละมากบ่น่ะ
มันนกมันบ่
โอ้ยมีเบิดผู้แนวเถอะเนาะก่อนสิรอส้มมึงก่อน
เฮ้ย มันนก แล้วเบิ่ง
บาทสิบบาทเด้อ
ครับโอ้ยปลาไหลเลยปลาไหลถุงยาบาทแม่นี่
ถุงละร้อยจ้ะ
ถุงละร้อยปลาไหลปลาไหลมันจะใส่ครับ
ใช้บางลั่น ใส่บางลั่น
มันใส่มันนั่นคือสิได้หลายสิ
มันหลายคนใส่
บ่มันมาส่งอีกเที่ยหนึงบ่ ตลาดยังเหรอครับนี่
ตลาดโนนแสงเพชร
ตลาดโน่นแสงเพชร
ตลาดโนนแสงเพชร
ด้านโน่นแสงเพชรครับ
มามาปลาไหลค่ะ
ครับตลาดโน่นแสงเพชรครับ ไปเบิ่งครับ ตลาดโน่นแสงเพชรครับ โน่นนี่ปลาไหลครับ
เอาไม้แน่นี่จับ
เอาเขาจะมาส่งมาแม่นี่
แม่นเขาใส่เขา
อุ้ย
ใส่ได้เขามาส่ง
ไปปล่อยสาพวกนี้เนาะ
แม่น
ผมผมมากินนะผมมาไม่แต่ไปปล่อย อืม
หน้าเฮ็ดปัวค่ะ
ต้นเฮ็ดปวกบ่แม่ถุงจักบาทแม่นี่
ถุงละร้อยค่ะ
ครับโอ้ตลาดโน่นแสงเพชรผู้อยากเฮ็ดมาเอาเด้อครับนี่พิกัดโน่นแสงเพชร
ลงเพจให้แน่
บอบลงเพจลง YouTube ครับ นี่ครับ ครับตลาดโน่นแสงเพชรครับ
กัดลูกค่อยๆกัดมาแล้ว
นี่ไม่ยังนี่ครับ โอ้เบิ่ง
โปมที่โปมไทย
โอ้ยมันกี่ปม มันกี่ปมโคตรมากป่ะครับนี่
แม่
โอ้ย ดูดูคักมันเป็นตัวขายเป็นตัวป่ะ
แม่ค่ะตัวละสองบาท
ตัวละสองบาทเอ้ย
เจ้าบาท
หัวลอยค่ะ
อืมกี่ปมตัวละสอง
เอากระสิจ้าไผ่อีกด้วย
อืมตลาดโน่นแสงเพชรแน่นอนครับ
แม่ค่ะ
ครับนี่ เห็ดปวกเห็ดปวกถุงยักบาทครับนี่
อร่อยค่ะ
อืม เดี๋ยวบอกแฟนเพจเพิ่นมาซื้อถ้าเพิ่นผ่านมา มาแวะเอาเลยครับ หลายแห่ง มีหอดบักสมหม้อ มีบักสมหม้อเอาบักขามปอมครับ อืม บักสมหม้อถุงยักบาทแม่
เจ้า
ถุงละเศร้า
สามถุงห้าสิบค่ะ
สามถุงห้าสิบเดี๋ยวผมอุดหนุนเอาเอานี่ถุงใหญ่นี่ครับ เออสามถุงเด้อ จะเอาไปเนี่ยเดี๋ยวผมทายสุดกันครับ
ไข่เขาจ้า
บางอย่างครับนี่
ไข่เขาจ้ะ
บักไข่เขาผลไม้ปลาเนี่ยนะครับ
แม่นจ้ะ
บักไข่เขารสชาติไม่ใช่อะไรไง
สมๆมันหวานจ้ะ
สมสมมันหวาน
คล้ายๆบักกันพีพวนแต่ว่ามันหักสีหอมกว่าบักพีพวน
โอ้ อืมบักไข่เขา
นั่นเป็นพวงกับพวงละเศร้า
โอ้พวกละสาวบักไข่เขา ตัวนี้มันนกครับ มันนก เกษตรทฤษฎีใหม่ครับมาแวะตลาดครับ ตลาดบ้านโนนแสงเพชรครับมีอาหารปลา อาหาร อาหารปลาครับ
เอาบักพริกมาเราไง
รถได้ยัน ร้อยแปดสิบที่ล่ะ
มันนกครับ
ร้อยแปดสิบค่ะ
มันนก
ร้อยแปดแปดร้อยแปดสิบ
มันนกครับบักค่ายเขา
มาสมอเจ้า
บักค่ายเขาพี่น้องเคยกินไหมครับบักค่ายเขา
เอาไปข่อยถุงหนึงได้บักปีเกินไหม
อันบักบักตัวมัดหนึ่งเด้อ เอามาบอกก็จะพันหนึ่ง
ป้า ครับนี่เพิ่นกำลังมาซื้อกิ๊บโปมตัวละสองบาท อาหารอีสานบ้านเฮาครับกิ๊บโปม ตัวละสองบาท
สองบาทอย่างเงี้ยขวด
อืม ครับ
เยี่ยนใส่หน่อย อร่อย
เป็นหอยขมครับ
เยี่ยน
อืม บ้านโนนตลาดโนนแสงเพชรครับ
อร่อย
เพชร ครับเป็นตลาดริมทางครับ
มันได้ผสมหม้อเนี่ย
ครับครับ โนนแสงเพชรครับด้านโนนแสงเพชรครับสิมีขายตลอดยามมื้อเช้า ขายหอดจังโมงแม่
อ่อนห้องแรกของน้อง
หอดหกโมงแลงเนาะครับ ผู้ใดสิมาแวะซื้อก็แวะมาซื้อได้ครับ
ห้องแรก
หอดหกโมงแลงครับครับ มีของอาหารปลาแปลกๆครับมากินมีมันมีหยังครับ อืม คลิปนี้ท้ายไม่เบื้องสั้นๆครับแค่จบแค่นี้ครับครับสวัสดีครับเสียทฤษฎีใหม่